เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมหรือว่าแมวโชคดีนั่นเองนะ มา รอบนี้นำทุนเข้ามาหนึ่งร้อยพร้อมพลังที่มันเต็มถังนะท่านผู้ชม ผมคิดว่ารอบนี้แหละ มันจะแจ้งเกิดให้ คอยดูเลย รอบนี้เอาจริง และมาจริง ผมรู้สึกได้ นี่แหละ นึกว่าคลิกแรกจะเข้า free spin ซะแล้ว มันก็จะ เก่าเกินนะพี่ ขอร้องเลย เอาดี เอาดี มาดิ มาดิ ขอดีๆเน้นๆ ตรงขมับ ลุยเลย ลุยมาหนักๆหน่อย เริ่มกลิบครับ <laughs> สถานการณ์แบบนี้เริ่มกลิบฮะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ทาโร่ไม่มาไม่ใช่แล้วมั้งมาดิ ลืมไปดิฮะ ของจริง ของแท้ ไม่พูดเยอะว่าเจ็บคอนะ รู้ซะมั่ง ของจริงเป็นไงให้มันรู้ซะบ้าง ให้มันรู้ซะบ้าง เนี่ย ต้องอย่างนี้ดิ ฮัลโหล ฮัลโหล ลืมลืมมาหน่อย ลืมลืมมาดิมาดิ อีกทีเดียว free spin จะมาอยู่แล้ว แล้วมันลืมไงท่านผู้ชม ของจริง เอาเรื่องวะ แล้วมาห้าแถวเลยไงเรา ทำไปเล่นไป บวกหนักอยู่นะบวกหนักอยู่นะ ขอเป็นขวานโอ้ ถ้าเป็นขวานนะท่านผู้ชม เมื่อกี้อาจจะได้เห็นอะไรดีๆ เจ็ดจุด ห้าเลยแล้วกัน อย่าบอกนะขยับเบ็ดบ่อยเป็นเหตุสังเกตได้อะ ว้าวุ่นเลยนะ ยังบวกอยู่เกินครึ่งครับ แดนบวกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสบายใจได้อยู่เปราะหนึ่งนะ เชื่อใจครับเชื่อใจเท่านั้น นี่ไง comeback is real มาดิ ปัดเศษออกก่อนนะท่านผู้ชม และขยับเบ็ดไง และเอาจริง อย่าให้ต้องกดเทอร์โบนะ ไม่งั้นจะไปกว่านี้ ไม่งั้นจะไหลไปนี้แบบลืมๆอ่ะคนดู ให้คลิปมันเล่าแล้วกันว่ามัน กลิบขนาดไหน หืม โอ้โหโล่ไม่ลง เซ็งนะ ไปก่อนเลย ออโต้ครับสิบหมุน ให้เขาวัดเชิงกันเองว่ะ แต่ยังไม่เห็น free spin เลยนะ อุ้ยพูดถึงก็มาเลยว่ะ อือหือพูดถึงก็มาเลยว่ะ เบลข้ามมา ของจริงหน่อยเว้ย โชว์เขาหน่อยดิ ทุนหนึ่งร้อยเนี่ย โชว์เขาหน่อยดิ นี่ไง บอกแล้วไงว่า comeback ไปถึงห้าร้อยหรือเปล่าฮะ ผมว่ามีโอกาสไปถึงนะ แต่ก็ต้องรอชมนะท่านผู้ชม นี่ไงมาอีกลืมหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ big win big win มาดิ แบบนี้ก็มีเฮดิอย่างนี้ ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอไง ของจริง โอ้โห โอ้โหสิบหมุนเองนะเนี่ย เหลือจะเชื่อเลยอะ ลุยกันต่อไม่รอแล้ว เหลือแค่ฟันสิงโตที่ยังไม่มา แต่ผมว่าไม่นานเกินรอแน่นอน น่าจะได้เห็นอยู่นะ อือหือ นี่แจกันไปนู่นแล้วไง แต่ยังได้ขวานไง เอาดี เอาดี นี่ บึ้มบั้มซัมเบ้ คนดู กำไรสองร้อยแล้วนะ ทำเป็นเล่นไป ทุนหนึ่งร้อยไงว่า ไม่มีดี อือหือ อือหือ ขึ้นสามร้อยแล้ว ไหวชิว แล้วก็ผมไหวชิวไง แอคอาร์สมาร์ทด็อกอีกทีหนึ่ง ขอแค่เรื่องหนึ่งอะมาดิ มาเถอะ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว อือหือ มาอีกดิ ขอไหลลืมๆได้ไหม จัดหนัก จัดมา โอ้โห ไม่เสีย น่าเสียดาย แต่ไม่เสียใจปะ ไปครับ สิบหมุน เบ็ดสิบห้านะ เริ่มละ เริ่มหนัก หนักข้อเข้าไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> เหลือจะเชื่อเลยวะ มันวันพันกว่าเรื่องครับ ชีวิตติดคอนเทนต์เหลือเกิน จะหนักแค่ไหนถามใจตัวเอง โอ้โห โอ้มงกุฎไม่ลงด้วย ถ้ามงกุฎลงนะ เดี๋ยวเราต้องเทอร์โบแล้ววะคนดู เทอร์โบก็ไม่ได้หวั่นนะ มาเถอะ อือหือ ห้าร้อยตั้งเป้าท่องเอาไว้ห้าร้อย ยังไงก็ไปถึงว่ะ มีลุ้น free spin รอบที่สองว่ะ รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมผมก็ยังย้ำอยู่ทุกๆคลิปนะท่านผู้ชม เอานี่ไงบอกแล้วเหลือแค่ฟันสิงโต แล้วมาจริงไง จะน่ากลัวแค่ไหนเชียววะ โอ้ โอ้ my god ขอสองดาบทูนไป หนักหนึ่ง มาแล้วหนึ่งบิ๊กวิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่เหรอ มันใช่เหรอ แบบนี้มันใช่เหรอ โอ้โหโล่สามอัน อันไหนก็โดนว่ะ เหลือจะเชื่อเลย เกือบถึงแล้วนะ อุ้ยบิ๊กบินมาอีกหนึ่ง ถึงแล้วไง ถึงแล้วไง เป้าหมายของเราครับ ลืมมาอีกหนึ่งฮะ โอ้โห ใครจะไปคิด ใครจะไปฝัน ถามจริง ทุนหนึ่งร้อย ถึงหกร้อยเก้าสิบก็อิ่มอิ่มแล้วสิบนาทีนะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้หน่อยละกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน